วันนี้นะคะก็มาพบกับอิงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อิงก็จะมารีวิวเป็น ขนมนะ โอปังนะคะ โอปังของเราแต่ตอนนั้นเราก็เคยซื้อแล้ว เป็นช็อกโกแลตนะ แต่ค่ะ ช็อกโกแลตแล้วถุงสีแดงด้วย แต่คราวนี้นะคะเรามารีวิวถุงสีส้มนะคะ เป็นไส้ปูอัดนะนี่ค่ะ โอปังนะ โอปังขนมปัง แซนด์วิชหน้าหมีไส้ปูอัดนะคะ นี่ ซื้อจากเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะคะ แต่ตอนนี้เราแช่เย็นแล้วนะ อ่า แล้วเราทิ้งไว้สักพักแล้วนะคะ แล้วเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะเขาบอกไส้ปูอัดแล้วไหนปูอัดอ่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศนะ อันนี้ก็ตัวแซนด์วิชมันนะ ในปูอัดคงจะอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทกันนะคะ ขอแกะถุงซอสแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะได้แล้วนะ บีบกันเลย กลัวตอนบีบอะ ยังไม่กล้า บีบลูกกระต่ายให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ นี่นะเราก็เสร็จแล้วนะคะ โอปังของเราสวยกว่าตอนคราวก่อนเยอะเลยนะคะ คราวก่อนก็คือทำครั้งแรกนะ แต่ตอนนี้ทำทำครั้งที่สองนะคะ ลองกินดู ข้างในมันจะมีปูอัดปะ ไม่อยากไอ้นี่หูเลยอะ ลองกินก่อนนะ อ๋อมีเนี่ย ข้างใน อืม อืม ดูดิ ปูอัด คือแบบอร่อยนะ อร่อยกว่าอันนั้นนะคะ อร่อยนะคะ แต่เย็นไปหน่อยไส้ข้างใน อร่อยอะ เก็บแพ็กเกจก่อน เอ้ย แพ็กเกจติดปากอะ พูดกับซาโกชิจนติดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย ถามอะไรกันได้นะ และที่สำคัญ subscribe นะคะ